การเจริญสติปัฏฐานสี่ หมวดกายานุปัสสนา การเจริญอานาปานสติ โสดาปัตติมรรคเห็นอย่างไร อรหัตตมรรคเห็นอย่างไร เจริญอานาปานสติเหมือนกัน แต่เห็นไม่เหมือนกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน การเจริญอานาปานสติ ที่จัดว่าเป็นการเจริญกายานุปัสสนา ในมหาสติปัฏฐานสี่นั้น เมื่อลมหายใจออกยาว ก็ให้รู้ชัดว่าลมหายใจออกยาว เมื่อลมหายใจเข้ายาว ก็ให้รู้ชัดว่าลมหายใจเข้ายาว เมื่อลมหายใจออกสั้น ก็ให้รู้ชัดว่าลมหายใจออกสั้น เมื่อลมหายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ชัดว่าลมหายใจเข้าสั้น เมื่อลมหายใจสงบระงับ ก็ให้รู้ชัดว่าลมหายใจสงบระงับ ดังได้กล่าวมาแล้วนี้ ย่อมพิจารณาเห็นลมหายใจในกายภายใน อายตนะของตนบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นลมหายใจในกาย ภายนอกอายตนะของตนบ้าง ย่อมพิจารณา เห็นลมหายใจในกาย ทั้งภายในและภายนอก อายตนะของตนบ้าง พิจารณาเห็นธรรม คือความเกิดขึ้นของลมหายใจในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรม คือความเสื่อมไปของลมหายใจในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรม คือทั้งความเกิดขึ้น และความเสื่อมไป ของลมหายใจในกายบ้าง ให้มีสติตั้งมั่นอยู่ว่า ลมหายใจมีอยู่ ก็เพียงสักว่ารู้ ก็เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว อย่างนี้แหละ เรียกว่าการเจริญอานาปานสติ แล้วในระดับโสดาปัตติมรรค ต้องเห็นอย่างไรบ้าง ในระดับอรหัตตมรรค ต้องเห็นอย่างไรบ้าง เพราะต่างก็เจริญอานาปานสติเหมือนกัน แต่ระดับการมองเห็นด้วยปัญญา ความละเอียด ความประณีตในการเห็น จะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว เพราะถ้าเห็นทุกอย่างเหมือนกันหมด ก็คงจัดอยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้น ความละเอียดในการเห็น จากการเจริญอานาปานสติ จึงแตกต่างกัน แล้วโสดาปัตติมรรคเห็นอย่างไร ในระดับโสดาปัตติมรรค จะพยายามให้เห็นตามบัญญัติ ตามสุตตะ ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา แล้วเกิดสุตตะปัญญาขึ้น จึงเห็นว่า ลมหายใจนี้ ไม่เที่ยงแท้ แน่นอน คือเห็นอนิจจัง เห็นว่าลมหายใจนี้แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปมา ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ คือเห็นทุกขัง เห็นว่าลมหายใจนี้เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ไม่สามารถบังคับบัญชา ให้เป็นไปตามต้องการได้ คือเห็นอนัตตา เช่นการสูดลมหายใจเข้าอย่างเดียวให้เต็มปอด แล้วสูดเข้าไปอีก สูดเข้าไปอีก ดังที่ต้องการจะสูดลมหายใจเข้าไปเรื่อยๆ ก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องปล่อยลมหายใจออก หรือหายใจออกมา หรือไม่อยากจะหายใจแล้ว กั้นลมหายใจไว้อย่างเดียวนานๆ สุดท้ายก็ทนไม่ได้ ต้องกลับมาหายใจเข้า หายใจออกเหมือนเดิม ดังนั้นในระดับโสดาปัตติมรรคนี้ จึงเห็นว่าลมหายใจ มีสภาพความเป็นจริงเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตราบใดที่ร่างกายยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรเสีย ก็ต้องมีลมหายใจออก มีลมหายใจเข้าอยู่เสมอ ไม่สามารถระงับ หรือหยุดการหายใจได้ตลอดเวลาตามต้องการนั่นเอง เมื่อตายแล้วนั่นแหละ ถึงจะไม่มีลมหายใจออก ไม่มีลมหายใจเข้า การรู้แจ้งเห็นจริงว่าตายแล้วถึงจะไม่มีลมหายใจออก ไม่มีลมหายใจเข้า ก็คือ การพิจารณาลมหายใจของผู้อื่นที่ตายแล้วนั่นเอง คือ การพิจารณาให้เห็นลมหายใจในกาย ภายนอกอายตนะของตน และการพิจารณาให้เห็นทั้ง ความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ของลมหายใจนั้น ในเมื่อคนอื่นเกิดขึ้นมา มีชีวิตอยู่ แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปได้ เราก็คงจะต้องตายไปเหมือนกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ก็สามารถมองเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต แต่ความตายนั้นเป็นของแน่นอน ที่จะต้องตายกันทุกคน เมื่อมีการตาย ก็ต้องมีการเกิดขึ้นมาอีก ตามกฎแห่งกรรม เพื่อเสวยวิบากกรรม จากการกระทำกรรมใดๆไว้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ที่กล่าวมาแล้วนั่นคือ การเจริญอานาปานสติ ในระดับโสดาปัตติมรรคแล้วต้องเห็นอย่างไร สำหรับการเจริญอานาปานสติในระดับอรหัตตมรรคนั้น จะสามารถเห็นได้ละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น จากระดับโสดาปัตติมรรคนั่นคือ ในระดับอรหัตตมรรค เมื่อเจริญอานาปานสติแล้ว จะสามารถเห็นการเกิดขึ้นการดับไป ของลมหายใจ ในระดับที่ประณีต ละเอียด ลึกซึ้งถึงขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 อริยสัจ4 อินทรีย์22 และปฏิจจสมุปบาท12 หรือ วิปัสสนาภูมิทั้ง6นั่นเลยทีเดียว หรือเห็นการเกิดการดับของจิต หรือวิถีจิตที่เกิดขึ้นมานั้นเลย ทั้งในปัญจทวารวิถีและมโนทวารวิถี ในปัญจทวารวิถี ก็สามารถอธิบายการเกิดขึ้น การดับไป ของลมหายใจได้ เพราะมีวิญญาณขันธ์ มารับรู้ลมหายใจ เนื่องจากกายนี้ ไม่สามารถรับรู้ลมหายใจเองได้ จึงต้องให้กายวิญญาณธาตุเป็นตัวรับรู้ วายโยธาตุที่เป็นโผฏฐัพพารมณ์นั้น ผ่านเข้าสู่ภวังคจิตทาง กายทวาร เมื่อภวังคจิตเปลี่ยนแปลงไปตามกฎไตรลักษณ์ จึงเกิดปัญจทวาราวัชนะจิตขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นทวิปัญจวิญญาณ10 คือกายวิญญาณธาตุดวงใดดวงหนึ่ง มารับรู้โผฏฐัพพารมณ์นั้น เมื่อโผฏฐัพพารมณ์เป็นผล มาจากอกุศลกรรมที่เคยกระทำไว้ในกาลก่อน ก็จะเกิดสัมปติชนะจิตดวงหนึ่งขึ้นมารับอารมณ์ต่อทันที ถ้าหากว่าลมหายใจ หรือวายโยธาตุหรือโผฏฐัพพารมณ์นั้นเป็นผลมาจากกุศลกรรมที่เคยกระทำไว้ในกาลก่อน ก็จะเกิดสัมปติชนะจิตอีกดวงขึ้นมารับอารมณ์แทน เมื่อสัมปติชนะจิต รับรู้อารมณ์นั้นแล้ว ก็จะตกทอดอารมณ์นั้นให้กับ สันตีรณจิตทันที เพื่อไต่สวนอารมณ์ที่มากระทบนั้น มาถึงจุดนี้จะเข้าใจไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ได้อย่างแจ่มแจ้ง เนื่องจากการขึ้นวิถีจิต หรือการเกิดขึ้นของจิตนั้น จิตจะรับรู้อารมณ์ได้เพียงขณะจิตละหนึ่งอารมณ์เท่านั้น หรือจิตหนึ่งดวง รับรู้อารมณ์ได้เพียงหนึ่งอารมณ์ เมื่อจิตดวงใหม่จะเกิดขึ้น จิตดวงเก่าจะต้องดับลงไปก่อน แล้วมีการรับรู้อารมณ์ไปเป็นทอดๆนั่นคือ เห็นว่าจิตเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา วิญญาณธาตุมโนธาตุทั้งสาม ก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์เช่นกัน การเกิดการดับของจิตนี้ จึงเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปมาอย่างรวดเร็วมากๆเมื่อสันตีรณจิตไต่สวนอารมณ์แล้ว โวทัพพนจิตก็จะเกิดขึ้นมาตัดสินอารมณ์ต่อทันที แล้วชวนจิตก็จะเกิดขึ้นมาเสวยอารมณ์ หรือเสวยเวทนา เมื่อชวนจิตเสวยอารมณ์หรือเสวยเวทนาไปครบ7ขณะจิตแล้ว ถ้ามีอารมณ์หลงเหลือตกค้างอยู่ ตถาลัมพนจิต ก็จะเกิดขึ้นมาเหนี่ยวรั้ง หรือเก็บสะสมเอาอารมณ์เหล่านั้นไว้ ที่กล่าวมาแล้วคือการเจริญอานาปานสติ ในปัญจทวารวิถี ในระดับอรหัตตมรรค สำหรับในมโนทวารวิถีนั้น อาจจะรับอารมณ์ต่อจากปัญจทวารวิถี ที่ตถาลัมพนกิจ เก็บสะสมอารมณ์ที่ค้างไว้ หรืออารมณ์ค้างนั่นแหละ จากนั้นมโนทวาราวัชนะจิต ก็จะไปแสวงหาอารมณ์ที่ค้างอยู่นั้นมาขึ้นวิถีจิตต่อไป หรืออีกช่องทางหนึ่งคือ มโนทวาราวัชนะจิต จะไปแสวงหาอารมณ์จากธรรมารมณ์ได้แก่ปสาทรูป5สุขุมรูป16จิต89นิพพานและบัญญัติ มาขึ้นวิถีจิตต่อไป การพิจารณาการเกิดการดับของจิตในมโนทวารวิถี ควบคู่ไปกับการเจริญอานาปานสติ ให้เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้า ของปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น จนสามารถรู้แจ้งเห็นจริงใน วิปัสสนาภูมิทั้งหก รู้แจ้งเห็นจริงของจิตในปวัตติกาล คือการเวียนว่ายของจิตในสังสารวัฏในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ รู้แจ้งเห็นจริงของจิตในปฏิสนธิกาล คือการเวียนว่ายของจิตในการแสวงหาภพใหม่ หลังจากตายจากภพชาตินี้ไปแล้ว เกิดจุติจิต ปฏิสนธิจิตขึ้นมา โดยเป็นไปตามกฎแห่งกรรม คือกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ จะไปปรุงแต่งจุติจิต จนเกิดปฏิสนธิจิตขึ้นมาเข้ากับกรรมชรูปและวิญญาณธาตุเกิดขึ้นในภพชาติใหม่ต่อไป